วันนี้จะมานำเสนอไม้กลองยี่ห้อ
อืม
Wincent จากประเทศสวีเดนครับ ตัวไม้กลองอะครับอาจจะไม่ค่อยมีใครรู้จักกันครับมันเป็นยี่ห้อเพิ่งมาใหม่ด้วย
อืม
เมื่อไม่กี่ปีมานี้เองครับ ก็หลักๆจะมีเป็นไซส์ standard แบบที่ทุกคนรู้จักกันเลยครับพี่ส่วนใหญ่ทุกคนจะใช้เป็น
เบอร์ธรรมดา
7A 5A 5B ใช่ไหมครับ
อืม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 
นี่ครับอ้าวยกออกมา 5A ครับ
อืม 5A
มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นไม้ hickory ครับเนี่ยครับ มันก็จะประมาณอย่างนี้ครับ ที่สำคัญครับ ตรงตูดของไม้กลองครับเขาพิมพ์ไว้ด้วยว่าเป็นไซส์อะไรครับ
แล้วก็ไซส์พิเศษของทาง Wincent เนี่ยที่มันเป็น XL ใช่ไหม
ครับ XL
อันนี้คือมันเป็นยังไงฮะมันต่างยังไงบ้างมันมีไซส์ไหนบ้างลองยกตัวอย่าง
มี ผมหยิบออกมาเป็น 5A XL ครับ
อืม 5A XL
ถ้าเทียบกับ 5A ตัวนี้มันจะมีขนาดที่ใหญ่และยาวกว่าครับครับ
อืมอืม ก็คือสำหรับคนที่แบบเฮ้ยชอบไม้กลอง 5A ว่ะแต่แบบอยากได้ที่มันยาวขึ้นอ่ะอยากจับให้มันไกลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ มันจะมีน้ำหนักเพิ่มมาหนักกว่า 5A นิดนึงครับ
แล้วสำหรับไม้ของตัวของ Wincent อ่ะอันเนี้ยมันเป็นไม้ที่อยู่ในเกรดแบบไหนเกรดของแบบไม้กลองที่เป็น selection แล้วหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ เกรดเดียวกับพวกยี่ห้อดังๆที่เรารู้จักเลยครับ
อืมอืมก็คือน้ำหนักจะเสถียรมากใช่ไหม
ใช่ใช่ครับหมวดธรรมดาที่อย่างที่พี่แก๊สพูดไปอ่ะเรารู้จักกันแล้วเนาะ
อืมอืม อืมอืม
ทีเนี้ยมันจะมีหมวดหัวกลมของมันอีกหัวกลมของมันอ่ะ เนี่ยครับจะเป็นอย่างนี้อย่างที่ผมหยิบออกมาเป็น 5AXL ครับตรงตูดไม้กลองอะครับเขาจะทำ mark ไว้ด้วยว่าถ้าเป็นอย่างนี้จะเป็นหัวกลมครับนี่ครับ
อ่า อ๋อมันก็จะมีบอกว่ามันกลมๆด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ตรงตูดไม้อะว่า 5A 5B 5อะไรพวกเนี้ยแต่พอเป็นหัวกลมมันก็มีบอกกลมด้วย
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวเอาตัวธรรมดา
อ๋อเอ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 อ
ขึ้นมาให้ดูอีกตัวครับ
เดี๋ยวตัวธรรมดาเทียบกันอ๋ออันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ครับ
5A XL แล้วก็เป็น 5A หัวกลมนะครับ
ใช่ใช่ครับมันจะมีอีกอันนึงอะครับที่พิสดารหน่อย
อ่าอันไหนอ่ะ
มันจะเป็น ไม้ที่เขาเขียนไว้เลยครับไม่ได้เขียนเป็นไซส์ครับแต่เขียนเป็นชื่อว่าเป็นไม้ล็อกไซส์อ่ะมันจะใหญ่กว่า 5B ขึ้นมานิดนึงครับสำหรับคนที่ชอบแบบไม้แบบหนักๆเลยอะครับตรงตูดก็จะเขียนอีกครับว่าเป็นไม้ล็อกนี่ครับอีกหมวดหนึ่งจะเป็น
อ่า
signature ตอนนี้ที่ร้านนำเข้ามาแค่รุ่นเดียวครับเป็นรุ่นของโทโมยะมือกลองวันโอเคล็อกครับนี่ครับมีลายเซ็นของโทโมยะด้วยตรงตูดนะครับ
อืม อ่า
ไม่ได้บอกว่าเป็นโทโมยะครับแต่เป็นลายที่เขาดีไซน์เอาเองเลยครับนี่ครับเขาจะมีอยู่แค่2สีก็คือสีขาวกับสีไม้ไม้ธรรมชาติเหมือนหมวดธรรมดาเลยครับ
เอ๊ะแอบเห็น 5F 5F อะไรมันคืออะไรไม้กลอง
อ๋อ 55F มันจะประมาณ 5A มันถ้าเทียบกันเหมือน 5AB อะครับพี่
อ๋อก็คือจะอยู่ระหว่าง 5A กับ 5B
ใช่ใช่ครับ
อืมก็คือใหญ่กว่า
เนี่ยครับ
5A แต่ว่าเล็กกว่า 5B อะไรประมาณนี้
ใช่ใช่ครับนี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้
มันก็จะเห็น 55F เนี่ยผมก็ใช้เบอร์นี้แหละตีกลองอ่ะรู้สึก 5B แม่งหนัก
ใช่ใช่
5A แม่งเบา
ใช่
เราก็จะได้ไอ้ไม้ไอ้เบอร์แบบเนี้ย 55F อะไรพวกเนี้ยเป็นเบอร์ระหว่างเนี่ย ตรงตูดมันก็เขียน
ใช่ใช่ครับ
55F ใช่ไหม
นี่ครับเหมือนกันเลยครับ
มันก็เขียนเหมือนกัน
ทุกรุ่นของ Wincent ที่เป็นไม้กลองครับจะเขียนที่ตูดไว้เลยครับ อันนี้เป็นไม้หลอดพลาสติกครับ
ที่มา ก็สำหรับแบบพวกโฟล์กอะคูสติกอะไรพวกเนี้ย
ใช่ครับไอ้ตรงนี้ครับมันถอดออกมาได้เหมือนกันครับ
ก็จะบานๆเสียงพอตีมันก็จะแผะๆหน่อยใช่ไหม
เนี่ยครับ เนี่ยครับ ใช่ครับเนี่ยครับอีกอันนึงของเขาอะครับที่เป็นหมวดพลาสติกเหมือนกันจะเป็น
บรัช
ไม้บลัชครับนี่ครับ
ก็จะเป็นหมวดบรัชเลยนะครับ
ใช่
อ๋อตรงนั้นมันมีตัวอะไรตรงกลางที่มันเป็นอ๋อมันมีใสๆสวยอันนี้สวย
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับตรงนี้ครับ
เขาเรียกว่าไม้อะไรอ่ะอันเนี้ย
อันนี้เป็นไม้ไนลอนครับเป็นไนลอนบลัชใช่ใช่ครับ
แบบ อ๋อเป็นไนลอนก็สำหรับคนที่แบบใช้บรัชที่เป็นโลหะแล้วแบบเบื่อๆอยากจะลองใช้เป็นไนลอนอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
ก็ลองมาใช้ได้ก็น่าจะได้ sound ที่แบบ
อีกแบบหนึ่งครับ ต่อมาจะเป็นในหมวดของบลัชปกติเลยครับ ตอนแรกอะที่เขาส่งมาให้อะงงกันทั้งร้านเลยครับพี่
ทำไม
<laughs> เฮ้ยทำไมรุ่นบัตรมันมีเยอะปกติที่เราเคยเจอจะมีแค่แบบบัตรธรรมดากับบัตรมี signature
อืม
ทีนี้ เขาแบ่งมาแบบเยอะเลยครับ อันนี้ที่ผมเปิดมาครับรู้สึกจะเป็นแบบตัวบางสุดเลยครับ
อืมฮึ
ถ้าลองจับดูมันจะช่วยให้ซาวแบบว่าซาวไม่หนาครับบางๆครับอันนี้
อืมอืม
ส่วน
ต่อ
อันนี้จะเป็น อยู่ระหว่างกลางระหว่างหนากับบางครับ
อ๋อก็คือเป็นบรัชโลหะทั่วไปที่เราตีแหละแต่มันจะไปมีไซส์ของตัวของ
ใช่ ตัวเส้นตัวแทรกของมันนะครับส่วนนี้เป็นหนาสุดเลยครับเนี่ยครับ
อ่า
ก็เป็นแบบที่เราคุ้นเคยกันเลยครับ
อ๋อคือแบบที่เราคุ้นเคยกันนะมันจะเป็นแบบหนาใช่ไหมแต่ว่าวินเซนต์เขาลดหลั่นลงไปอีก
ส่วนใหญ่เห็นแบบหนากันครับ ใช่ครับเขาทำเป็นแบบสามแบบเลยครับ
ใช่ไหม โอ้โหเจ๋งอะ
เนี่ยครับ
เออเออเออ แล้วมันเหมือนกับว่าตรงปลายเขา mark ไว้ด้วยใช่ไหมสีใช่ปะ
อ่าใช่ครับเป็นสีไว้เลยครับนี่ครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นตัวบางสุดจะเป็นสีเหลือง
อ่า
ตรงกลางมันจะเป็นสีแดงตัวหนาสุดจะเป็นสีดำครับ
ไม้สุดท้ายเป็น
ไม้นวมครับ
ตระกูลหรือว่าเราเรียกกันว่าอะไร mallet ปะ mallet
มันเล็ดครับมันจะมีอยู่สองแบบครับ
เอาไว้โลฉาบนะชึ่ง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 อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับ เขาจะเรียกเป็นอย่างนี้ครับ swoop stick
อืม
กับ dual stick ครับ dual stick จะเป็นแบบว่าข้างหนึ่งไว้รัวฉาบได้อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นไม้กลองธรรมดาครับ
อ่าฮะ
ส่วน swoop stick อะครับ
คือนี้ไม่มีอะไร
ไม่มีครับมันเอาไว้รัวฉาบครับแต่ไอ้ที่สำคัญนะครับ ไอ้อันนี้ครับถ้าเป็น dual stick มันจะหนากว่า ส่วน swoop อะครับเอาไว้รัวโดยเฉพาะเลยมันจะบางกว่า
อันนี้ก็คร่าวๆนะสำหรับตัวของหมวดหมู่ของไม้วินเซนต์นะครับเรียกได้ว่าเป็นไม้ค่อนข้างที่จะมีทางเลือกให้เลือกเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์เนาะแล้วก็
ครับ ใช่ใช่ครับ
เป็นรูปแบบของไม้ที่เป็นไม้เฉพาะทางอย่างเช่นพวกมาเลตหรือว่าเป็นพวกไม้แส้อะไรพวกนี้ สำหรับใครที่สนใจไม้วินเซนต์นะก็ไปหาซื้อก็ได้ที่ร้าน Drum Fusion
ครับ
หรือเข้าไป ในแฟนเพจก็ได้ แล้วก็พิมพ์ทักไปโอเควันนี้น้องทิวลาไปก่อน
มีครับ
ผมลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครั
ครับสวัสดีครับ
บ